จิ๊กแสบตัวนี้เป็นขนาด1กรัม กัดมั่งกัดมั่งกระโดนไม้แรกโดน <laughs> ล่อสองเลย <laughs> มีหละน้อยด้วย หละน้อยกัดจิ๊กแสบนะ มาแล้วครับหาจนเจอครับอ๋อกัดตัวล่างด้วย กัดจิ๊กแสบนะ ประมาณ สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับกับวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นะ สัปดาห์นี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับเพราะว่ามรสุมมันเข้านะมีฝนแล้วก็มีลมแรงนะครับก็เดี๋ยวจะไปหมายใกล้ๆนะ วันนี้ ก็จะมานำเสนอจากคลิปที่แล้วนะที่ไปตกบ่อกระพงนะครับซึ่งมันใช้ได้กับกระพงบ่อขังได้ดีมากๆนะสำหรับเจ้าจิ๊กแสบนะตัวนี้นะครับตอนนี้เหลือที่เป็นแพ็กเกจอยู่อันเดียวละที่เหลือผมแกะลงกล่องหมดแล้วแพ็กเกจประมาณนี้นะครับของค่ายกัดยับนะครับ จิ๊กแสบตัวนี้เป็นขนาด1กรัม เพื่อนๆฟังถึงตรงนี้ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมผมอวยจังเลยเขาสปอนเซอร์ให้เหรออะไรเหรอ ทำไมถึงอวยเขาใช้ดีจริงไหมอะไรอย่างนี้นะต้องคิดอย่างนี้แน่นอน มาพูดความจริงกันก็คือผม ตามเจ้าจิ๊กแสบตัวเนี้ยมาสักพักละเพราะว่าเห็นดู YouTube ดูอะไรเห็นใช้ได้ดีเลยนะ ผมก็เลยติดต่อน้าเข้าไป เป็นคนน้าคนที่ทำเลยน้าแสบนะครับ ติดต่อขอซื้อไป เพราะว่าผมขอซื้อไปทำคลิปหน่อยครับน้าเขาบอกเอ้าทำคลิปเหรอครับช่องไหนครับอะไรเงี้ยผมก็เลยส่งช่องเล็กๆเล็กมากๆให้น้าเขานะครับอ๋อผมทำแบบนี้ครับตกธรรมชาติตกอะไรอย่างนี้ ผมสั่งไป10ตัวซื้อมา10ตัว น้าเขาก็เลยแถมมาให้6ตัว <laughs> ซึ่งไอ้6ตัวนั้น มันก็เลย เป็นบุญคุณกับผมเลยทีนี้ คือเอาจริงๆแล้วต่อให้น้าเขาไม่แถมให้ผมก็จะทำอยู่ดีอันนี้เรื่องจริงเลย ไอ้6ตัวนั้นผมก็ให้น้องๆแจกน้องๆไปหมดแล้วผมก็เลย ยักเอาไว้10ตัวที่ผมเสียตังค์ซื้อเองนะครับเก็บเอาไว้นะครับนี่ประมาณนี้แหละอยู่ในกล่อง ประมาณนี้นะอันนี้ขาดไปแล้วนะขาดไปแล้วนะที่บอกพง2ตัวเริ่มจะล่อยหลออีกแล้วนะครับ ก็คืออะไรดีไม่ต้องอวยไม่ต้องสปอนเซอร์ให้ผมเดี๋ยวผมอวยให้เองถ้ามันของมันดีเพราะผมอยากให้เพื่อนๆได้ใช้และ ได้เจอของดีๆนะครับแล้วที่มันใช้งานได้จริงเดี๋ยวนี้ไปทดสอบกับ หมายเขี้ยวๆถ้ามันดีจริงนะเอาบอกตรงถ้ามันดีจริงอ่ะหมายเขี้ยวๆอ่ะมันต้องได้ผลไม่ใช่เอาไปแบบไปตีตามบนเรือตามเกาะอะไรเงี้ยที่แบบปลาชุมๆอะไรเงี้ยกัดง่ายๆไม่ไปเดี๋ยวเราไปหมายเขี้ยวๆในพัทยาไม่ต้องห่วงครับพัทยาหมายเขี้ยวเยอะมากอ่ะเราเดี๋ยวไปติดตามดูกันนะครับว่าเจ้าจิ๊กแสบนี้กับหมายธรรมชาติเขี้ยวๆจะเป็นยังไงนะ ไป สำหรับหมายที่ผมเลือกมาวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสะพานปลานาเกลือนะ ถ้าคนที่เคยอยู่แถวนี้ก็น่าจะรู้ว่าที่นี่มันเขี้ยวขนาดไหนนะครับสุดๆนะฮะสะพานปลานาเกลือ เดี๋ยวประกอบเบ็ดกันก่อนนะ เดี๋ยวมาพูดกันเรื่องอุปกรณ์กันก่อนนะสำหรับคนที่มือใหม่นะครับอยากจะลองหัดตกพวกอาจิดูนะครับอย่างวันนี้ผมเอามาก็คือเป็นคันอาจินะครับเป็นคันของค่ายยามากะแบงค์นะครับยาว6ฟุต8นะครับ เบ็ดเหยื่ออยู่ที่ 0.3 ถึง 5 กรัมนะฮะ สายอยู่ที่เบ็ดสายอยู่ที่ PE 0.2 ถึง 0.4 นะครับ ก็จะเป็นคันที่ เราเวลาเราเลือกซื้อคันอาจินะเราเลือกซื้อคันที่มัน action อยู่ที่ปลายนะ ปลายประมาณแบบว่า อ่อนๆหน่อยอ่อนๆหน่อยไม่ใช่แบบว่าเวลาเราเคาะแล้วมันยวบทั้งคันนะครับที่ทั้งคันอ่ะเคาะงานพวกนี้ไม่ค่อยดีนะครับเลือกที่มันกระดกให้มัน action ออกแค่ปลายนะ ประมาณนี้นะครับส่วนรอกก็แล้วแต่เลยนะอะไรก็ได้นะครับแต่เบอร์เล็กๆไว้ก่อนส่วนสายนะผมใช้สาย PE 0.2 นะครับเพราะว่าสายนี้มีส่วนนะยิ่งสายใหญ่ๆปลามันเห็นมันยิ่งระแวงนะครับถ้ายิ่งสายเล็กเนี่ยมันจมน้ำไวแล้วก็ปลาไม่ค่อยระแวงนะครับส่วนสายช็อคนี่ผมใช้เป็นฟลูโรคาร์บอนนะครับแนะนำเป็นฟลูโรคาร์บอนนะเพราะว่า มันจะได้ทนฟันเวลามันอาจจะมีพวกสากป๊อกอะไรพวกนี้มันอย่างน้อยมันก็ยังช่วยได้บ้างนะครับผมเลือกเป็นแค่5 ปอนด์นะครับเล็กๆเลยนะฮะคือถ้าโดนไอ้สากก็ขาดนะ ส่วนกิ๊บนะผมใช้เป็นกิ๊บข้าวสารนะครับตัวนิดเดียวนะประมาณนี้นะครับตัวเท่าประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าโดนปลาใหญ่ก็ระเบิดฮะแต่ว่านั่นแหละฮะคือความสนุกของงานอาจินะการผิดคิวนี่แหละ ไปดูกันว่าจะได้ตัวไหมสำหรับวันนี้นะ มีน้าที่เขามาตกที่เขาตกเก่งๆอยู่มาด้วยนะวันนี้เพื่อจะได้เห็น น้าเขาตกได้นะ สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้าง <laughs> วันนี้เข้าไหม มาใช่ไหม ได้กี่ตัวแล้วครับ 5-6 ตัวแล้วเหรอโอ้วันนี้โชคดีโชคดี เนี่ยผมจะได้ถ่ายคลิปไปด้วยน้าตก น้ำวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ให้ดูน้ำก่อนอ๋อ น้ำแรงไหมครับ แรงอยู่เนาะ หัวลงนะหัวลง แนะนำให้เลือกนะให้เลือกวันที่มาตกพวกเนี้ย ปลาพวกเนี้ยมันชอบแดดนะต้องมีแดดนะถ้าฟ้าครึ้มๆนี่ กัดยากนะ ใช้เป็นเดี๋ยวผมจะใช้เป็นจิกเพียวๆก่อนนะครับ น้ำแรงเหรอ อุ้ย ใครทอดแห เดี๋ยวจะเลือกเป็น โดนแล้วนั่นไง อุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ขอข้างปลายข้างปลาย เลือกเป็น 1.5 สีลูกปลาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไล่ step ไปนะ คือที่นี่มันกัดยากนะเคี่ยวมากนะครับ มันต้องอาจจะต้องใช้หนอนยางช่วยดึงดูดนะ แต่ลองใช้ micro jig pure ๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะตัวนิดเดียวนะครับ 1.5 ครับ ผิวมากครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะมาลองดูกัน ใช้ micro jig ของอะไรครับเนี่ย จิ๊กแสบป่ะโอ้ย ใช้กี่กรัมครับ 1.5 เหมือนกันเลย ไม่ได้นัดกันนะเนี่ยไอ้น้าเขาจะจิ๊กแสบเหมือนกัน ไหนก็ นี่มาแล้ว ผม ถือโอกาสนี่เลย ผมแจกน้องๆไปหลายคนละจิ๊กแสบเหมือนกันพอดีเขาให้มาน้าชื่ออะไร ฮะ น้าเป็ดเนาะโอเคเห็นน้าผมเห็นน้าเขาหลายครั้งแล้วน้าเขาตกเก่งมาก ไหนขอดูจิ๊กหน่อยครับ <laughs> นี่จิ๊กแสบ 1.5 สีเขียวตัวนี้กัดดีไหม โอ้ยมาดูมาดู โอ้ย ไซส์สวยด้วย โอ้แน่นอนจริง แต่น้าบอกว่ามันหยุดไปแล้ว <laughs> หยุดกัดแล้วตอนผมมาหยุดกัด เดี๋ยวมันก็วนๆอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็มาแป๊บหนึ่งอ๋อแห ตกใจแหน้องตกใจแหนะ มาเป็ดโดนนะครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ไซส์สวยด้วย <laughs> จิ๊กแสบนะนี่ สวยครับไซส์สวยเลยครับโอ้ เดี๋ยวใส่ต้องเปลี่ยน ใส่เหน็บหนอนยางซะหน่อยให้มัน มีให้มันเล้าๆหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับท้ายเป็น micro jig นะจิ๊กแสบนะครับแล้วก็ ตรงกลางรับช็อตจะเป็นหนอนยางนะครับเขียวผิวๆนะ ให้มาลองดูกันมันจะช่วยเรียก อาการปลาได้ดีขึ้นนะ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
<laughs> โดนอีกแล้วพอย้ายที่มาโดนอีกแล้ว <laughs> ทำไมครับเนี่ย ผมมันดวงขัดหรือยังไงครับเนี่ย
แน่นอนอ่ะ
อันนี้กัดตัวกลางนะอันนี้กัดหนอนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ล่อสองเลย มีหละน้อยด้วย ไอ้หละน้อยกัดจิ๊กแสบนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โดนทีสองตัวเลย ไม่ได้การ
ละ เมาเลยนะ
พอเรายืนไม่กัดนะ <laughs> เอ๊ะยังไงนะ กัดมั่งกัดมั่งกระโดนไม้แรกโดน มาละ กัดตัวไหนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันโทษนะครับพี่ หวานหวานหวานไว้ก่อน กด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  โทษครับ มุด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 ไอเปียไอเปีย โอ้กัดจิ๊กแสบนะเอ้ยไซส์สวยครับ นี่นะมันก็จะเลือกระหว่างสองตัวนี้แหละ จะเลือกจิ๊กแสบมากกว่านะ
นะสาย
<laughs> อุ้ยโทษครับ
สายนะสาย
ตรงไหนฮะ โอเคโอเค เดี๋ยวผมเก็บกัน
โถถอยหลัง
โอเคครับโอ้ยตัวใสตัวสวยเลย
ไม่นะเปล่าวะ
อะไรครับเนี่ย
นั่นแหละตัวขับ
เอา เมื่อกี้ใครจะเอาไปหุ้มโยนะฮะ <laughs> สีเสียดนะ ตอนนี้กำลังฮิตนะครับหนังปลาตัวนี้นะครับมีมูลค่านะครับ หุ้มให้โยมีค่าขึ้นนะ หาจนเจอครับโอ้ยกัดตัวล่างด้วย กัดจิ๊กแสบนะ ไม่ได้แช่กล้องนะเพราะว่า อ๋อไอเปียครับ ไม่ได้แช่กล้องนะเพราะว่า มันนานมากมันจะได้ตัวหนึ่งนะเคี่ยวมากนะครับ ประมาณนี้ นี่นะ มาครับมาแล้วตรงนี้มีตัว โอ้มาอยู่ตรงนี้แอบมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
ตรงนี้เหรอ
แอบมาอยู่ตรงนี้ครับ มาอีกตัวฮะนี่กัดหนอนยางนะ
มีสองตัว
ฮะ
มีสองตัวหมดแล้ว
อะไรนะฮะ
ปลามีสองตัวหมดแล้ว
<laughs> ใจเย็นพี่ มันอาจจะมีอีกก็ได้ครับ <laughs> อย่าเพิ่งหมดเลยขอร้อง มันเยอะมากฮะไอตัวเนี้ยข้างปาน จะกัดวันนี้ปล่อยไปก่อน วันนี้ปล่อยให้มันไปตั้งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาโดนแน่ อยู่ข้างเสาเนี่ย
ใช่อยู่ข้างเสา
ก็เสียวนะเนี่ยลงไป ไอ้นี่มันเยอะ
ตรงนี้เป็นกองหินงั้นเลยเนี่ย
ใช่ฮะกองหินแล้วก็ตอเนี่ยจะเชือกอีก
ครับผม
<laughs> นี่มาอีกแล้วนะเห็นไหมเยอะไหมความจริงมันก็ใช้ไอ้ไมโครจิกเนี่ยได้นี่แหละแต่ว่า
แต่ว่าเสี่ยงมาก
มันเสี่ยงใช่ไหมพี่
ใช่
เพราะว่ามันทั้งตอทั้งขยะทั้งหินใช่ไหมพี่ ทั้งเชือก
เพราะว่า เราหย่อนอย่างเงี้ย โอกาสที่เราหย่อนกุ้งโอกาสไอ้เก๋ากินนะ
เพราะว่ามันมีตัวอื่นด้วยมันไม่ได้มีแค่ข้างปานอย่างเดียว
ใช่มันมีตัวอื่นด้วยใช่
<laughs> อันนี้นะ ข้างปานนะฮะ <laughs> กัดมาโฉบนะเดี๋ยวผมจะมาตกข้างปาน ไอ้ไซส์เนี้ยให้เพื่อนๆได้ดูนะ เขาว่ามันเยอะนะครับที่นี่นะ ส่วนจะใช้อะไรตกนะผมจะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ บอกได้เลยว่าหืดจับฮะ มีแต่ช่วงเช้านะครับที่น้าเป็ดเข้ามาแล้วเขาได้ไป ฝูงใหญ่ๆนะฮะเกือบเต็มถุงนะฮะ เรามัน มาช้าไปหน่อยนะฮะ <laughs> น้าเป็ดเก็บน้าเป็ดมาบอลผมแค่20นาทีนะแต่ซัดไป5ตัวนะครับ นี่พอผมมาแล้วเหงาตลอดนะชีวิต เนี่ยข้างปานมาอีกแล้วนะนี่นะ เห็นไหมนี่ไอตัวเนี้ยเยอะนะ เดี๋ยวผมจะมาตกแบบว่าให้เพื่อนๆได้ดูแบบว่าเยอะๆเลยนะ ตกยังไงนะครับเอาไปให้แมวได้อยู่นะเนี่ย ข้างปานนะเห็นไหมกัดดอกกัดจิกด้วย <laughs> กัดจิกแสบด้วย วันนี้ยังไม่เอานะวันนี้ปล่อยให้มัน ไปตั้งตัวก่อนนะ วันนี้ก็ผลงานก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวลงเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูนะเป็นคลิปก็แก๊กฆ่าเวลาไปนะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับทำเต็มที่แล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Ever, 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 ever gonna happen.